สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้จะพาไปชมวัดสวยๆ นะครับ อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ชื่อวัดไตรสามัคคีนะครับ อยู่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เปิดโดยภาพมุมสูงสวยๆ นะครับ ของวัดนะครับ วัดนี้เพิ่นว่าเป็นเกาะนาคเมืองบาดาลเพิ่นว่านะครับ มีนาคพญานาคอย่างหลายนะครับในวัด แล้วก็มีพระพุทธรูปที่สวยสดงดงามหลายๆ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจของผู้ไปเยือนนะครับ มาถึงก็บ่ได้มีค่าใช้จ่ายหยังนะครับ เข้ามาเบิ่งฟรีนะครับ ที่จอดรถจอดลาก็สะดวกสบายนะครับ วัดกำลังปรับปรุงนะครับ ได้สร้างขึ้นมาได้ปี 2 ปีนะครับ ตอนนี้ก็จัดไว้ให้พี่น้องเราได้เข้าชมที่มีความสวยงามนะครับ เป็นนาค นาคอย่างหลายองค์นะครับ หลาย เอิ้นว่าองค์หรือตนบ่จักเนาะ แต่ว่าก็มีความสวยงามนะครับ สามารถเดินเข้าไปเบิ่ง ไปชมถ่ายรูปหลากหลายมุม แล้วก็มีเป็นคล้ายๆ เป็นหมอกควันนะครับ เป็นไอน้ำสวยๆ นะครับ ให้เราได้ย่างชมย่างถ่ายรูปได้อย่างสวยงาม แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็อยากสิให้เราได้ไปเบิ่งกันนะครับ แต่ละจุดแต่ละมุมนี่ โอ้ยเนาะ ออนซอนครับ เพิ่นจัดมุมไว้สวยงามอีหลีนะครับ ให้เราได้ไปเบิ่งไปกราบสักการะนะครับ องค์พญานาคนะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับ ผู้ชมหรือสายบุญเฮาก็สิไปเบิ่งหลายแหน่ อันนี้เขาเรียกว่านาคยิ้มนะครับ เคยเห็นบ่ครับ นะครับ เป็นเบิ่งท่านคือยิ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็เป็นที่แปลกใหม่ที่เฮาบ่เคยเห็นนะครับ คันผู้ใดมาจุดนี้ก็อยากให้มาถ่ายรูปเบิ่งนะครับ ในมุมนี้นะครับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็เดินเบิ่งชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ ทางแอดนี่ก็ไปก็ตื่นตาตื่นใจ ถ่ายภาพมาหลายแหน่นะครับ คงสิคลิปอาจจะยาวแหน่จักหน่อยนะครับ ไอ้น้ำนะครับ เพิ่นก็จะเป็นสีเขียวมรกตสวยๆ นะครับ แต่ว่ามื้อที่ไปนี่ฝนมาแหน่นะครับ ท้องฟ้าบ่ค่อยใสนะครับ ก็เสียดายอยู่นิดนึงนะครับ ถ้ามื้อใดฟ้าใสๆ หรือยามมื้อแลงแสงสีทองนำนี่ โอ้ย คือสิงามหลาย มีโอกาสก็สิไปแก้มือใหม่นะครับ ก็สิมีเป็นละอองน้ำสวยงามนะครับ ประกอบกับองค์พญานาค หลายๆโตหลายๆตนนะครับ เนี่ยนะครับ มีมุมถ่ายภาพสวยๆนะครับ อยู่นี่วัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เขาเอิ้นว่าเกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ ที่ทางพระอาจารย์ท่านได้สร้างไว้ ให้พี่น้องให้มาทำบุญมาชมกัน เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดศรีสะเกษ ของอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ การเดินทางก็บ่ยากนะครับ จากศรีสะเกษมาโพธิ์ศรีสุวรรณก็ถึง เลี้ยวซ้ายไปประมาณจัก 2-3 กิโลนะครับ ก็น่าจะถึงนะครับ นักท่องเที่ยวก็มาเรื่อยๆนะครับ มื้อที่ไปคนเป็นยามแลงฝนแหน่ก็เลยมีโอกาสว่าคนบ่หลายปานใดนะครับ ก็ได้มุมถ่ายภาพสวยๆหลายทางนะครับ เฮาเดินเข้ามาก็สิพ้อระฆังใหญ่นะครับ ระฆังใหญ่ให้เฮาได้ถ่ายรูปเป็นจุดเช็คอินของวัดไตรสามัคคีนะครับ อันนี้ก็มาถ่ายภาพ แล้วก็ย่างเบิ่งจุดต่างๆนะครับ บ่น่าเบื่อนะครับ บ่เบื่อนะครับ มีในน้ำก็สิมีปลานะครับ สวยๆ ให้เฮาได้นั่งชมไปเรื่อยๆนะครับ ริมน้ำนี่ครับ ในน้ำสีเขียวๆเนาะนะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม มีปลาสวยงามเบิ่งนำ เรียกว่าเศรษฐีใจบุญเพิ่นว่านะครับ นี่มีของใหญ่มาให้ถ่ายรูป มีจุดเช็คอิน กม. 0 นะครับ เกาะนาคเมืองบาดาลนะครับ แล้วก็มีซุ้ม มีจัดเกี่ยวกับหลวงปู่สวงนะครับ เทวดาเดินดินนะครับ และย่างมาอีกก็สิมี ก่อนจะถึงพระวิหารก็จะมี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ มีพระฤาษีเนาะ มีมุมถ่ายภาพมาให้เฮาได้มาสักการะและมาทำบุญนำนะครับ เดินขึ้นมาก็จะมีจุดให้เฮาเบิ่งหลาย แต่ที่น่าสวยงามอีหลีอีกจุดหนึ่งก็คือภายในวิหารนะครับ เรียกว่าหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่ในวิหารวัดไตรสามัคคีเฮานี่ครับ ก็สิมีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ให้ถ่ายภาพทำบุญนะครับ สวยสดงดงาม เฮ็ดเป็นถ้ำ มีนาค มีพระพุทธรูปสีขาวนะครับ ปากแดงนำนะครับ สวย สวยๆอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็มีมุมให้เฮาได้ถ่ายรูป ก็ลองศึกษาเบิ่งนะครับ ก็เพิ่นจัดแสงจัดไฟได้อย่างสวยๆนะครับ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับ ลองไปเบิ่งพี่น้อง ถ่ายภาพมา ไผถ่ายก็สวยนะครับ ก็ฝากทำบุญนำนะครับ มาเที่ยวที่วัดแห่งนี้ก็ทำบุญนะครับ ถึงพระอาจารย์ว่ามาฟรีบ่ต้องเบิ่งหยังก็แล้วแต่นะครับ เฮาก็ ศาสนาพุทธเฮาเนาะ เฮาเข้าวัดเข้าวาก็ต้องทำบุญเป็นธรรมดาเนาะครับ มีจุดถ่ายภาพหลายๆ อีหลีอีหลอนะครับ อยากให้มาเบิ่งเฮ็ดไว้ มีซุ้มต่างๆ มีดอกไม้ มีดอกไม้เทียมนะครับ เฮ็ดจุดให้พี่น้องได้บ่น่าเบื่อนะครับ ในการมาเที่ยวที่วัดไตรสามัคคีแห่งนี้นะครับ ก็ให้เบิ่งไปนะครับ มีทางหน้าก็จะมีที่จอดรถดีนะครับ แล้วก็มาสะดวกสบายนะครับ นี่ครับ มื้อนั้นฝนตกนะครับ ก็มีมุมสะท้อนในน้ำ ก็ถือโอกาสได้ถ่ายเงาสะท้อนอีกสวยๆ ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ช่วงแลงๆ นะครับ ก็ยังเพิ่นสิเปิดไฟนะครับ สิมีไฟ มีหมอกละอองน้ำนะครับ ให้เฮาได้ชื่นชม ได้ถ่ายภาพสวยๆ กันนะครับ นี่มุมมองเริ่มเปิดไฟขึ้นยามแลงนะครับ เสียดายถ้าเป็นพระอาทิตย์ตก ท้องฟ้าสีทองนะครับ ประกอบกับแสงไฟนำ ก็สิสวยกว่านี้นะครับ นี่นะครับ มียูทูบเบอร์ มีช่องต่างๆ นะครับ มาถ่ายภาพนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษเฮาแบบหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สร้างให้คนมาท่องเที่ยวนะครับ สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดเฮา อันนี้ปิ่นโตบ่นี่ครับ ปิ่นโตยักษ์ยักษ์นะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดจากเป็นอันที่ใส่แท็งก์น้ำนะครับ แท็งก์น้ำนะครับ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเพ้นสีเป็นคือคล้ายๆ ปิ่นโตนะครับ น่าเบิ่งอีกแบบหนึ่งนะครับ คันไปก็ลองไปถ่ายรูปเบิ่งในจุดนี้ก็ถือว่าสวยอีกตัวหนึ่งนะครับ บ่เคยเห็นหม่องใดมาก่อนนะครับ นี่อยู่จนค่ำจนแลงนะครับ ก็ถ่ายไปเรื่อยๆ นะครับ นี่แสงสีเริ่มมานะครับ ช่วงยามแลงนะครับ เพิ่นจะจัดแสงจัดสี ถ่ายให้เฮาเบิ่ง ถ่ายเป็นคลิปหรือถ่ายเป็นภาพนิ่งก็สวยงามนะครับ คันมีโอกาสก็อยู่ฮอดยามแลงนะครับ ช่วงยามแลงข้อดีคือหนึ่ง อากาศบ่ร้อนนะครับ แล้วก็คนบ่หลายนะครับ เฮาสิถ่ายจุดใดมุมใดก็ได้ ได้ภาพที่สวยกว่าช่วงกลางวันหรือช่วงวันหยุดยาว บางเทื่อคนก็หลายๆ นะครับ เห็นว่ามีคนหลายแฮงนะครับ ก็ลองเบิ่งโอกาสจังหวะที่สิไปชมกันนะครับ อันนี้นะครับ มีหมอกควัน หมอก เขาเรียกว่าละไอน้ำนะครับ จำลองที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานะครับ ก็สวยงามอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีเปิดไฟนี่แหละ อยากให้ไปเบิ่งนะครับ มีแสงสีนะครับ แสงสีไฟสวยๆ นะครับ นี่ อันนี้นาคยิ้มอีก อยากให้มาเบิ่งมาจุดนี้นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ มาเบิ่ง มาทำบุญกันที่วัดไตรสามัคคี ลากันด้วยภาพมุมสูงสวยๆ ของวัดไตรสามัคคี อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอให้พี่ให้น้องได้ซอยเผยแพร่นะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับ แชร์ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพจศรีสะเกษที่นี่บ้านเรานะครับ ให้คนมาเบิ่ง จะเผยแพร่แหล่งท่องเที่ยวศรีสะเกษกันนะครับ